ก็สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกคนครับผม วันนี้ครับอัปเดตตอนเช้าครับ ปรับหน้าตาเมนูใหม่นะครับก็ มานี่หลายคนอาจจะงงๆครับ ผมก็เปลี่ยนนะครับมาดูเมนูใหม่ครับ มันก็ปรับ หลายๆอย่างนะครับก็ดูครับ อันนี้เป็นชื่อเสียงหรือเปล่านะครับ ก็ปรับให้มันสวยขึ้นนะครับอย่างเช่น ข้างบนนี้นะครับหินอเวกเห็นไหมครับ อันนี้ก็คือลูกศรเราสามารถเลือกที่โชว์ได้นะครับ แต่ก่อนเราไม่สามารถดูหินอเวกได้ครับเราต้องเข้าไปดูในเมนูตัวละครนะ ตรงนี้เราก็สามารถเลือกได้นะครับข้างบน นะครับเริ่มจากตรงนี้ก่อนนะครับนี่ก็จะมี แต้มกิวอย่างนี้ครับเรายังไม่รู้เราก็โชว์ นี่ครับ ตรงนี้จะเป็นตรงเลือกโชว์นะครับ เพื่อนหรือเปล่า แล้วก็มีดาวเงินนะครับ แต่ของผมโชว์หินอเวกดีกว่านี่ครับ ตรงนี้นะครับข้างบน หลายคนก็อาจจะเพิ่มมาทำให้มันดูง่ายขึ้นครับเพราะว่าบางทีเราอาจจะ แต่ก่อนเราดูหินอเวกเราต้องเข้ามาดูช่องนี้นี่ใช่ไหมครับเข้ามาดูอย่างเดียวแต่ตอนนี้เราสามารถโชว์หน้าจอได้ครับเนี่ยตรงนี้เลือกเอาครับ ว่าจะ โชว์อะไรนะครับ <laughs> มีหลายอย่างมีหินอเวกมี โทปาสมีดาวเงินมีเพื่อนมีแต้มกิวมี แต้มตีบอสเวอร์นะครับเลือกเอาแต่ก่อนเราอาจจะไม่รู้ครับเราต้องไปดู ในเมนูนี้นะครับนี่เวลาจะซื้อต้องมาหาไล่ดูตรงนี้ตรงนั้นว่าแต้มเราพอหรือเปล่าครับนี่ครับ ตอนนี้ก็ไม่ต้องดูแล้วเรามากดตรงนี้ดูเลยนะครับ แล้วก็ไล่ลง มาอันที่สองก็นี่ครับตรงสายฟ้า หลายคนอาจจะงงว่ามันคืออะไรนะครับผมเข้าไปดูแล้วตอนแรกผมก็งง นะครับ มันคือเมนูลัดนั่นเองครับ รูปสายฟ้านี่ครับเมนูลัดนะครับเราก็กดตรงข้างบนนี้ครับสีเหลืองเนี่ยครับ เราสามารถเลือกได้ครับ ว่าเราจะเอาอะไรนะครับเป็นเมนูลัดเวลาเราจะเข้าเราก็สมมุติว่า อันนี้เราก็คลิกมันแล้วครับมาคลิกเลือกตรงวงกลมนี่ครับเห็นไหมครับ นี่ครับอาจจะเป็น ลงดันฟ้าเราก็มาเลือกเราก็สามารถเลือกนี่ให้มันมาอยู่หมวดเดียวกันมารวมกันนะครับเราไม่ต้องไปเปิดหา นะครับทีละเมนูนี่ตีกิ้ว นี่ครับ ก็ลงมานะครับถ้าไม่ชอบนะครับถ้าไม่ชอบก็เปลี่ยนใหม่นะเปลี่ยนกดตรงลูกศรข้างล่างนี้นะครับกดตรงนี้ ยืนยันก็จะหายนะครับนี่ครับเราสามารถเลือกได้ครับ ว่าเราจะให้เมนูลัดเป็นอะไรอาจจะเป็นปฏิทิน นี่ครับเห็นไหมครับ ถ้าเสร็จเราก็กดยืนยันไปนะครับ หรือไม่ก็ นี่ครับ เราก็เลือกครับหรือไม่ก็ ดันลงดัน เดี๋ยวครับเลือกไปนะครับตีกิ้ว เอาอีกนะ แล้วเราจะเลือกเมนูลัดอันนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็กดยืนยันนี่ครับเห็นไหมมันก็จะขึ้นครับเวลาเราเปิดดูก็ง่ายครับ นี่ครับไม่ต้องไปหานะครับในไม่ต้องมากดอย่างนี้นะไปทีละอันสองอัน นี่ครับแต่ว่าที่ปรับเมนูใหม่นะครับสวยนะครับเราก็มาเลือกหาเป็นเมนูลัดนะครับเราก็เลือก สมมติเราลงอะไรที่เราใช้บ่อยๆนะเรามาเลือกตรงนี้นะครับ ก็มีทั้งหมด15ช่องนะครับ อาจจะเป็นพวกตีกิวลงดันอะไรก็ลงดันฟ้านั่นแหละครับมานะครับ นี่ครับ ถ้าเราจะเปลี่ยนเราก็เข้าไปที่เดิมนะครับเนี่ย เราก็กด ตัวนี้กดออก เห็นไหมครับมันก็จะออกเราก็เปลี่ยนใหม่นะครับเปลี่ยนเมนูใหม่ นั่นเองครับ เดี๋ยวค่อยมาไล่เมนูของผม อันนี้ก็เป็น คล้ายๆพวก quest นะครับ quest ที่เราจะได้รับ ก็จะเพิ่มมาหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะเพิ่งกดรับ อันนี้ quest ที่เราเหลือหรือเปล่า นี่ครับ quest ที่เหลือนะครับว่าเราเหลือเราทำเหลือ quest ทำอะไรมันก็จะมาโชว์หน้าจอนะครับ ก็ไม่ต้องมาไล่ดูตรงนี้นะครับ นี่ครับว่าเอ๊ะต้องมาไล่ทีละอันหรอไม่ต้องนะครับ อันนี้โชว์ขึ้นหน้าจอแล้วตรงนี้นะครับ ว่าเราเหลือ quest อะไรนะครับ เหลืออะไรบ้างนะครับ เราก็เข้าไปดูเลยครับว่านี่ครับมันเหลืออะไรเหลือ อีวาน เหลือ quest อีวานเหลืออะไรของผมเนี่ยครับประมาณนี้นี่ครับ เหลือ2อย่างแล้วก็คลิกไปนะครับเป็นเมนูลัดนะครับของ quest นะครับเราไม่ต้องไปเปิดหาในนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นอีเวนต์นะครับว่าอะไรอีเวนต์อะไรก็เหมือนเดิมครับแต่ว่าเปลี่ยนหน้าจอจากฝั่งขวามาอยู่ฝั่งซ้าย นะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็น พวกที่เราซื้อนะครับ <laughs> นะครับ ส่วนเมนูตัวละครก็เหมือนเดิมครับไม่ต่างเท่าไหร่นะเมนูตัวละครก็เหมือนเดิมครับไม่ได้ปรับเปลี่ยนโมเดลตัวละครครับ <laughs> ตรงนี้ก็ไม่ได้ปรับเมนูอะไรมากมายนะครับ อันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับน่าจะเพิ่มมา แค่นี่ครับเมนูลัดกับที่โชว์โทปัสให้มันง่ายขึ้นนะครับเมนู นะครับเราไม่ต้องมาคลิกหาอะไร นะครับ เพิ่มเพื่อนก็คงเหมือนเดิมครับ นี่ครับแต่ว่า แต่ก่อนมันจะเป็นรูปดาวอันนี้ค่าชื่อเสียงนะแต่ตอนนี้มันเป็น คล้ายๆริบบิ้น <laughs> เราก็ปรับเปลี่ยนนะครับตรงนี้นะครับ อันนี้กิวก็เหมือนเดิมครับ เมนูข้างในไม่ค่อยต่างเท่าไหร่ อันนี้ก็เหมือนเดิมครับ เนี่ยจะเพิ่มมาเป็นเมนูตัวละครนะครับเนี่ย ว่ามีอะไรบ้างนะครับ อันนี้ก็เป็น title นะครับ ให้เราดูนะครับก็มี title ดูได้แล้ว นะครับ นี่ของโนโฮนะครับ อันนี้ก็ เหมือนเดิมครับ แต่ว่าเปลี่ยนแค่เมนูใหม่นะครับ ให้มันดู สวยงามขึ้น แต่ว่าเข้ามาอาจจะงงๆเหมือนผมว่ามันอะไรบ้าง อันนี้ก็ดูตัวละครนะครับ นี่ครับเราก็ดูตัวละครนะครับเหมือนเดิมครับ ตัวละครนะครับ นี่ครับ ก็ เข้ามาใหม่ๆอาจจะงงๆเหมือนกันแหละ <laughs> อันนี้ก็เป็นตัวที่เราทำ quest นะครับของผมเหลืออยู่2ตัว เดี๋ยวหาเลือกเอาครับไม่ได้นะครับ quest ลิโป้ ถ้าได้แล้วก็จะได้ตัวละครฟรี1ตัวครับเป็นจิ๊กซอว์นั่นเองนะครับ อันนี้นะครับ ต่อไปเมนู อันนี้ก็เหมือนเดิมครับ พวก costume นะครับ ทั้งหลายแหล่ นะครับ นี่ครับ costume แล้วก็เมนู พวกซื้อเพชรซื้ออะไรก็เหมือนเดิมครับ นะครับ พวกนี้ ต่อไปก็ นี่ครับเมนูนี้เปลี่ยนนะครับให้มันดูสวยงามขึ้นนะครับ นี่ก็เป็นลงดันธรรมดาของเราครับเนี่ย ไม่ใช่ลง ตีหอครับปีนหอนะครับตอนนี้ อันนี้ก็ลงหอครับ <laughs> อันนี้นะครับลงหอ ก็ดูแล้วมันสวยขึ้นนะครับอันนี้ก็ PVP นะครับอันนี้ก็ตีคิว นะครับตีคิว ดูแล้วก็สวยขึ้นครับ นี่ครับแล้วก็ อันนี้ก็ ตีคิวเหมือนกันนะ ตีคิวคนอื่นไม่ตีคิวเรานะครับ แล้วก็หน้าจอนี้ครับก็สวยขึ้นนะครับหน้าจอก็จะเป็นดันธรรมดานะนี่อันนี้เป็นดันธรรมดา อันนี้ก็เป็น ดันฟ้านะครับแต่ว่ามันเพิ่มมา เพิ่มดันฟ้า1 2 3ระดับ5ดาวครับนี่ครับตัวนี้ครับ ตัวล่างครับเพิ่มมาใหม่ดูครับโอ้โห ตัวละครลุก ซันเซเลอร์วันพฤหัสนะครับลุกซันเซเลอร์คุณกระป๋องอเวครับ นาจา แล้วก็ เจ็บบ้าไปแล้วครับแล้ว โอ้โหตัวละครนี้มัน สะท้อนนะครับอันนี้สายสะท้อนนะครับนาจากับจีบสายสะท้อนหุ่นกระป๋อง ตีแล้วติดช็อตโอ้ ซันเชเลอร์มีรูปแบบ จัดทีมเนี่ย ผมคงไม่ผ่านครับ <laughs> ดูแล้วคงไม่ผ่านนะครับ คงจะเข้าไม่ได้มั้งตีไปแล้วนะครับ ชุดนี้ไปคงจะเป็นเหยื่อครับ เพราะว่าเลเวลยังกองแกงอยู่เลยครับคงจะได้แค่4ดาวครับ5ดาวพวกที่ เขา สูงๆไปอันนี้ก็น่าจะเพิ่มนะครับเพิ่มมานะครับ เป็นระดับ5ดาวนะครับ ถ้าใครผ่านแล้วก็ <laughs> มาลอง คุยกันดูนะครับอันนี้ <laughs> ผมว่าน่าจะไม่ผ่านดูจากตัวละครแล้วโอ้โหมันเอาเวกมาทั้งนั้นครับแค่นี้เอาเวกครับ แค่ไอตัวธรรมดานี่ก็นี่ครับแทบจะลากเลือดกันแล้วครับ <laughs> แต่ก็ผ่านอยู่ช่วงนี้แต่ว่านี่มันตัวเวกมา แถมเป็นสายสะท้อนด้วยโอ้โห เป็นกระป๋องนี้ เดี๋ยวจะต้องมาลองสักวันนะว่าเป็นยังไงนะครับ นี่ครับเพิ่ม ก็จะเพิ่มอันนี้มานะครับเป็นดันฟ้าระดับ5ดาวนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับ ส่วนบอสเวอร์ก็เหมือนเดิมครับแต่ว่าเมนูมันสวยขึ้นนะครับทำเมนูนี้จะสวยขึ้นนะ อันนี้ก็ ตีมังกรนะครับ นี่ครับแล้วก็ตีมังกรเหมือนเดิมครับเลือกตีมังกร ว่าเราจะตีมังกรตัวไหนก็เหมือนเดิมครับ เพื่อนเต็มแล้วมั้งเนี่ย <laughs> หลักๆก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับเปลี่ยน อาจจะเป็นเมนูใหม่บางอย่างนะครับอัปเดตตอนเช้านะครับผม ก็ ดูแล้วก็สวยงามขึ้นนะครับแต่ว่าหลายคนอาจจะงงๆอยู่ <laughs> ผมก็งงเหมือนกันนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับแนะนำเมนูใหม่นะหลักๆก็น่าจะเป็นที่เปลี่ยนมาแล้วดูดีขึ้นก็อันนี้ครับ มันง่ายขึ้นเราไม่ต้องไปเปิดดูแล้วก็อันนี้ครับ สามารถเลือก ที่เรา ใช้ประจำได้เหมือนกับวาร์ปไปเลยครับไม่ต้องไปกดหาทีละอันเราสามารถเลือกได้ นี่ครับ กดหาเลือกว่าเราจะใช้อันไหนตีมังกรอะไรง่ายๆครับ เมนูนะครับ เราก็ไม่ต้องไป กดหาตามข้างล่างนะครับว่าเราต้องมากดตรงนี้ <laughs> เข้าตรงนั้นเรามาหาตรงนี้เลยครับเนี่ยมันก็สามารถวาร์ปไปให้เลยครับ นี่อันนี้ก็ดีอยู่นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับผมนะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมและก็ติดตามกันนะครับ กดไลค์ Subscribe กันด้วยนะครับขอบคุณครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ